สวัสดีครับผมมาพบกับผมตั้มภูเก็ตกุ้งก้ามแดงนะครับ ตอนนี้ก็ผมกำลัง ผสมแร่ธาตุต่างๆนะครับ โดยจะเทจะทำการเทลงไปในบ่อนะครับ สิ่งที่ผมเตรียมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแมกนีเซียมโพแทสเซียมนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่อง อ่า การปรับสมดุลของเลือดของเลือดนะครับ ในกุ้งนะครับ ป้องกันการน็อกน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็พวกเวลาอุณหภูมิมัน เย็นขึ้นหรือว่าเย็นลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ ต่อไปตัวนี้สีส้มๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แร่ธาตุรวมนะครับ เหมาะสำหรับเลี้ยงกุ้งทั่วไปนะครับอ่าอย่างเช่นพวกตัวเล็กๆอะไรเงี้ยลงเดินนะครับ ก็จะต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ นะครับ ก็จะช่วยในการ กุ้งก็จะ มีแร่ธาตุในตัวเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อเวลาลอกคราบอะไรอย่างเงี้ยก็จะง่ายขึ้นนะครับก็จากนี้เลยนะครับ หรือว่าเราจะใช้พวกเกลือก็ได้นะครับ แต่ว่าเกลืออาจจะมีน้อยหน่อยนะครับ แนะนำให้ซื้อแร่ธาตุ มา ใส่เพิ่มจะดีกว่านะครับ ต่อไปตัวนี้น้ำขุ่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แคลเซียมคลอไรด์นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในกระบวนการสร้างเปลือกนะครับ หลังการลอกคราบ ซึ่ง เดี๋ยว เราลงกุ้งที่แยกไว้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ พอลงไปในบ่อนะครับ พอได้น้ำใหม่ก็เขาก็จะทำการลอกคราบนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยนะครับในการสร้างเปลือกนะครับ นะครับ หลังการลอกคราบได้อย่างดีเลยนะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแมกนีเซียมคลอไรด์นะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะช่วยนะครับกระตุ้น นะครับการ การสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ป้องกัน กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับนะครับ ป้องกันการเกิดตะคริวนะครับ ช่วยกระบวนการ ในการลอกคราบให้สมบูรณ์เพิ่มยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเข้มข้นหน่อยนะครับ ใช้จำนวนน้อยกว่าเพื่อนเลยก็คือ หนึ่งช้อนชาดูน้ำหนึ่งร้อยลิตร ตัวนี้หนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็น มันจะมีการตกตะกอนนะครับ สามารถนำไปใช้ซ้ำได้นะครับ ผมก็จะใส่ประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปคนๆๆนะครับ มันก็จะขุ่นนะครับ พอตกตะกอนน้ำใสๆประมาณนี้ แล้วก็สามารถเทลงบ่อเทเฉพาะน้ำที่ใสนะครับ ส่วนในตัวขุ่นๆด้านล่างที่เป็นเหมือนปูนขาวเนี่ย แล้วก็ไม่ไม่ไม่เทลงไปนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ซ้ำได้นะครับ ก็เทน้ำลงไปคนๆนะครับ ก็เอามาเทใส่ค่ะอ่ะก็การเตรียมน้ำของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาเท ลงในบ่อประมาณนี้อ่าแล้ว เรามาเทกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ค่อยๆเทนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัวตะกอนนะครับ ตัวตะกอนจะตามมาด้วยนะฮะ นะฮะ ตัวตะกอนก็จะวิ่งมาด้วยนะครับ ถ้าเราเทเร็วก็ ตะกอนก็จะวิ่งมาเร็วโอเค นะครับ ผมก็หนึ่งแก้วต่อหนึ่งกระบะนะครับอ่ะแร่ธาตุรวม เทลงไปเลย นะครับ ต่อไป เป็นแคลเซียม เทลงไปเลยนะครับ ก็ทำการผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแมกนีเซียมนะครับ โอเค นะครับ แค่นี้นะครับ ปั๊มออกซิเจนนิดนึงนะครับ อ่า ก็เริ่มใช้ได้แล้ว นะครับ ตัวท่อนี้ก็เอาไว้วัดระดับน้ำนะครับ ก็คือให้เลยมานิดนึงนะครับ ผมจะเป็นคนเลี้ยงกุ้งที่น้ำไม่สูงมากนะครับ ประหยัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ นะครับ นับจำนวนกุ้งนิดนึงนะครับ หรือไม่มีเวลาก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นับนิดนึงเพื่อการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ เราก็ จะได้ติดตามผลงานเราด้วยนะครับ ตอนนี้ไซส์กุ้งก็ประมาณหนึ่งนิ้วโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในบ่อนะครับ ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ จะมีต่อเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ